สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ 3PAT Review กับผมพัฒนะครับ นี่คือ vivo Y ยี่สิบ S ครับ เขาเป็นสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon สี่หกศูนย์ ฮะ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ฮะ อาจจะดูรู้สึกขัดขัดกันนิดนึงนะว่า เอ๊ะทำไมให้แรมรอมมาโอเค แต่ใส่เป็น Snapdragon สี่หกศูนย์ ผมต้องบอกแบบนี้ครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้งานทั่วไปอย่างพอสมควรเลยทีเดียว เพราะว่า ซี พี ยู ที่ประหยัดพลังงานนะครับ พ่วงกับแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่มีชาร์จไว สิบแปด วัตต์ อะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับก็ให้มาแบบ เก้า โวลต์ สอง แอมป์หรือ สิบแปด วัตต์ด้วยนะครับ แต่จะไม่มีหูฟังแถมมาให้ในกล่องนะ หน้าจอ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ไอ พี เอส เอช ดี Plus ตรงนี้นะฮะ มี In-Cell Technology ด้วย ถามว่าสีสันและมุมมองเป็นอย่างไรนะฮะ อย่างแรกเลยคือมุมมองนะฮะ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานคนเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของสีสันเนี่ย เป็นสีสันที่ค่อนข้างที่จะออกแนวสดแบบธรรมชาตินะครับ คือไม่ได้เน้นสดจ๋าจนเกินไปนะฮะ เน้นดูสบายๆนะครับ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้แบบไม่ล้าตาครับ
แค่สองหมื่นต่อเดือนอะแถมเปลี่ยนได้เรื่อยๆอีกต่างหาก
ก่อนที่จะไปดู ซี พี ยู Chipset จี พี ยู กันนะฮะ มาดูเกมเลยฮะกับ อาร์ โอ วี นะครับ เริ่มต้นเนี่ยแบตเตอรี่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้าเกมมาคุณจะเห็นว่าตัว frame rate ขึ้นไปที่แตะ หกสิบ เฟรม เกือบจะตลอดเลยนะฮะ ในช่วงต้นเกมแบบนี้เนี่ย frame rate ก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า ไปปลาย หกสิบ นะครับ แล้วก็การเล็ง skill ต่างๆ ผมว่าทำได้ เฮ้ย Amazing กว่าสเปคที่ผมคาดไว้นะฮะ เนี่ยดูสิ การกดเล็ง skill ต่างๆนะครับ ค่อนข้างทำได้ตรงดีตามที่เราต้องการนะครับ แต่แน่นอนว่ามันคงไม่ได้ลื่นปลื้นลื่นไหลนะฮะ ในจังหวะที่เล็งแบบนี้ก็ต้องมีการวางมือวางนิ้วอยู่นิดนึงเหมือนกันนะฮะ เพื่อให้ skill นั้นไปตรง แต่ว่ามันตรงดีนะ ตามที่เราเล่นตรงนี้ ผมว่า อืม Amazing นะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับ ซี พี ยู chipset นะครับ ที่ไม่ได้เป็นตัวสูงอะไรเลยนะฮะ แต่เล่นได้แบบนี้สนุกดีครับ ไว้วางใจได้ระดับหนึ่งเลยนะฮะ กับ vivo Y ยี่สิบ S ตัวนี้ อาร์ โอ วี นะฮะ ซึ่งอย่างที่คุณเห็นครับว่าไม่ว่าผมจะกด skill ตอนไหนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตอนต้นเกมนะครับ หรือว่าตอนท้ายเกมเนี่ย ฮีโร่หลายตัวในฉากนะครับ skill ต่างๆที่เข้ามามากมาย ก็ถือว่าการเล็ง skill ต่างๆตรงนี้ทำได้โอเคนะฮะ kill กันมันมากฮะเกมนี้ ซึ่งตอนใกล้จบเกมนี้นะฮะ คุณจะเห็นว่าความเยอะในฉากเพียบไปหมดเลยนะฮะ frame rate ที่ออกมานะครับอยู่ที่ระดับ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า และ หกสิบ เฟรมครับ อืม เป็นไงฮะทุกคน ผมว่าตรงนี้เนี่ย ใครเอามาเล่น อาร์ วี นะฮะ มันไว้ใจได้ระดับหนึ่งเลยนะฮะ จนจบเกมไปนะฮะ เล่นไปประมาณ สิบเอ็ด นาทีนะฮะ แบตเตอรี่ลดไปเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง มันไม่ใช่เครื่องที่เล่นเกม อาร์ วี ได้ดีที่สุดนะครับ ไม่ได้โปรเทพจ๋า แต่ว่าเล่นเพื่อความเพลิดเพลิน ไม่หัวร้อน เล่นได้สนุกอย่างแน่นอนครับ ส่วนอุณหภูมิเนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วกันนะฮะ สามสิบแปด สามสิบเก้า สามสิบเจ็ด ประมาณช่วงนี้นะครับ ที่เราทดสอบเล่นเกมมาหนึ่งเกมฮะ ย้ำอีกทีนึงฮะว่าเปิดแอร์เล่น ยี่สิบห้า องศานะครับในห้อง และก็ลืมบอกเลยฮะว่าจะมี Multi Turbo สามจุดศูนย์ และ Ultra Game Mode มาช่วยเรื่องของการเล่นเกมด้วยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยทุกค่ายก็น่าจะมีฟังก์ชันคล้ายๆกันนะฮะ ซึ่ง vivo ก็มีเหมือนกันครับ ตัดภาพมาที่ Asphalt เก้า เกมแข่งรถฮะ เฮ้ย มันช่างแปลกแตกต่างจาก อาร์ โอ วี โดยสิ้นเชิงนะฮะ คุณเห็นว่าอันนั้นเดซี่นะข้างบน คือจะมีการโหลดเป็นเฟรมเฟรมเป็นฉากๆให้เราเห็นอยู่บ้างนะครับ และจังหวะที่เราเก็บอุปกรณ์นะครับ เก็บไนตัส กดไนตัสต่างๆเนี่ย รู้สึกว่ามันเป็น frame rate ขึ้นมาให้เราเห็นอย่างชัดเจนมากกว่า อาร์ โอ วี ฮะ ก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะว่าเกมนี้เนี่ยดูเหมือนจะกินสเปคสูงกว่า อาร์ โอ วี กับชิปเซ็ตตัวนี้ฮะ เออ น่าแปลกใจ แต่เล่นได้ไหม เล่นได้นะครับ แต่ผมรู้สึกสุนทรีกับ อาร์ โอ วี มากกว่าสำหรับ Vivo Y ยี่สิบ S ตัวนี้ และสุดท้ายครับ Call of Duty Mobile ปรับได้เท่านี้เลยนะฮะ ผมขอปรับสุดเล่นในทุกครั้งนะครับ ต้องบอกว่า เฮ้ย มันเล่นได้นะ แต่ว่าคุณเห็นไหมว่ามันก็จะมีอาการที่ไม่ได้ลื่นปลื้ดนะฮะ การเดินเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันจะหน่วงหน่วงอยู่นิดนึงนะครับ แต่ถามว่าเล่นเพื่อความเพลิดเพลินได้ไหม ใช้คำนี้อีกแล้วนะฮะ ก็ต้องบอกว่า เฮ้ย เล่นได้แหละ แต่ว่าไม่ได้เหมาะกับคนที่แบบเน้นเกมจ๋าแน่ๆครับตัวนี้ เล็งกระบอกปืนค่อนข้างที่จะปัดกระบอกปืนได้ติดนิ้วดีนะครับ ความลื่นไหลที่คุณเห็นเลย พอใจไม่พอใจเนี่ยอยู่ที่ใจคุณแล้วนะฮะ จนกระทั่งจบเกมไปครับกับ Call of Duty Mobile มาดูอุณหภูมิกันฮะ ก็ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณ สี่สิบ องศาเต็มที่นะฮะ ผมทดลองเล่นหลังจากนี้แล้วแหละเต็มที่เลยนะฮะ เล่นเป็นชั่วโมงเนี่ย อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาไม่ร้อนไปกว่านี้แล้วนะฮะ ก็ถือว่ามันลาก ซี พี ยู นิดนึงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความร้อนเนี่ยยังไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับสำหรับการเล่นเกมยาวๆสำหรับรุ่นนี้ สำหรับผลคะแนน Geekbench ไฟว์ นะครับ ได้ Single Core ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ ครับ และ Multi Core ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ส่วน AnTuTu Benchmark เวอร์ชัน แปดจุดห้าจุดสอง ได้ไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปลายๆครับ ทั้งหมดนี้คือชิปเซ็ต Snapdragon สี่หกศูนย์ ครับ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เฮ้ยคุณอย่าลืมนะว่านี่คือ Snapdragon สี่หกศูนย์ แต่ Vivo Y ยี่สิบ S ในปีนี้เนี่ยยังสามารถที่จะจูนเขานะครับ เพื่อเล่น อาร์ โอ วี ได้ลื่นแบบนี้ เรื่องเกมลองตัดสินใจกันดูเองครับว่าชอบไม่ชอบ มาที่กล้องถ่ายรูปบ้างครับ เริ่มต้นที่กล้องหลัง สาม ตัวสูงสุด สิบสาม ล้านพิกเซลครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้นะครับเขาเน้นเรื่องของผิวสวยใสนะครับ แล้วการถ่าย bokeh หน้าชัดหลังเบลอนะฮะ ซึ่งอย่างในโหมดกล้องหลักนะครับ ก็มีทั้งตัวระบุฉาก แล้วก็ เอส ดี อาร์ ให้ใช้งานครับ อย่างภาพนี้นะฮะ เราลองถ่ายดูนะครับ ก็สามารถจะเปิดเป็นภาพบุคคลได้นะครับ ปรับได้เลยนะฮะว่าอยากได้ภาพเป็นสวยใสแบบไหนนะฮะ ใบหน้าผิวเนียนนะครับ ปรับความขาวใบหน้าหน้าเรียว ตาโตได้หมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นปรับความขาวเห็นไหมฮะ น้องฝ้ายก็จะขาวขึ้นมากๆนะครับ ปรับหน้าเรียว นี่หน้าเล็กเลยนะฮะ หรือจะเป็นการถ่ายอาหารถ่ายภาพระยะใกล้มาโคร Vivo Y ยี่สิบ S ก็รองรับ สำหรับกล้องหน้าที่ให้มาเหนือหน้าจอ Halo Full Display ขนาด แปด ล้านพิกเซลตรงนี้ ก็ต้องบอกว่ามีความสวยใสเหมือนกับกล้องหลังนั่นแหละครับ เป็นภาพบุคคลนะครับหรือภาพถ่ายปกติก็ได้ ซึ่งในโหมดภาพบุคคลนี้คุณก็ยังสามารถปรับ Face Beauty หรือความสวยงามของใบหน้านะครับได้เหมือนกล้องหลังเลย ผิวนวลตาโตกรามเล็กหน้าเรียวจมูกโด่งได้หมดเลยนะฮะ ที่ด้านหน้านะครับเราจะพบกับหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วเป็น Halo Full View Display นะครับคือเป็นจอติ่งหยดน้ำนั่นแหละแต่ว่าหยดน้ำเนี่ยก็คือมีขนาดที่ไม่ใหญ่นะครับพลิกมาที่ฝาหลังนะครับสีนี้เนี่ยคือ Paris Blue นะครับจะเป็นสีฟ้านะครับที่มาในธีมสดใสสดใสนะครับพร้อมกับโลโก้ vivo ด้านล่างครับกล้องหลัง สาม ตัวนะครับ เอ ไอ Triple Camera นะครับประกอบด้วยกล้องหลักกล้อง bokeh และกล้อง macro ครับที่สามารถถ่ายระยะใกล้ได้นะครับนอกจากสีฟ้า Paris Blue แล้วก็จะมีสีดำเทา Oxidized Black ให้เลือกครับโดยที่ตัวเครื่องเนี่ยจะมีการทำขอบโค้ง สองจุดห้า ดี ตรงนี้ด้วยนะครับ และตรงนี้เลยที่เป็นปุ่ม power นะครับ ก็จะเป็น finger scan นะครับ หรือการสแกนลายนิ้วมือในตัวด้วย ตำแหน่งที่ให้มานะครับ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมดีนะฮะ ไม่สูงหรือไม่ต่ำเกินไปนะครับ มือผู้หญิงเล็กๆเนี่ยก็สามารถที่จะจับได้สบาย กล้องหน้าใช้เป็นการสแกนใบหน้าปลดล็อกได้นะครับ ส่วนรอบตัวเครื่องนะครับ ไม่ได้มีไมค์ตัวที่สองมาให้นะครับ การเพิ่ม micro เอส ดี card และใส่ซิมการ์ดนะครับ เป็นแบบสามสล็อตไม่ต้องแย่งกันพอร์ตเชื่อมต่อที่ให้มานะครับก็ถือว่าครบครันนะครับไม่ตัดออกแต่พอร์ตชาร์จนะครับยังเป็น Micro ยู เอส บี อยู่ ซึ่งนอกจากนี้นะฮะเขาก็จะมี Eye Comfort นะครับหรือการถนอมสายตานะครับที่ปรับหน้าจอเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ที่หลายคนคุ้นเคยกันมาให้ใช้งานนะครับรวมถึงโหมดมืดนะครับ Dark Theme ก็มีใช้งานเช่นกัน และถ้าเราสังเกตกันดีๆนะครับด้านบนนี้เนี่ยก็จะเป็น shortcut ต่างๆนะครับที่เราสามารถที่จะใช้งานได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเช่นการประหยัดพลังงานนะครับการ capture หน้าจอการปล่อย hotspot นะครับการเข้ากล้องหรือแม้แต่การใช้งานบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับเราก็สามารถที่จะกดได้จากตรงนี้โดยที่ไม่ต้องลงแอปพลิเคชันเพิ่มเติมเลยการใช้งานต่างๆนะครับแน่นอนว่าเราสามารถแบ่งสองหน้าจอเล่นได้นะครับจะกดจากมุมขวาบนของแอปนะครับหรือว่าใช้สามนิ้วเนี่ยเลื่อนปัดขึ้นมาก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเล่น Facebook ไปนะครับจะดูวิดีโอไปเนี่ยก็สามารถทำได้
ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
การจับถือนะฮะแม้หน้าจอจะให้มาถึง หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วนะฮะแต่ต้องบอกว่าเราสามารถที่จะจับถือเขาอย่างสบายๆนะฮะน้ำหนักที่ให้มาราวๆหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกรัมนะครับเมื่อเทียบขนาดหน้าจอแล้วผมก็ยังรู้สึกว่ายังรับได้อยู่นะฮะเนี่ยถือแบบสบายๆมือเลยและ Finger Scan ที่ให้มาบริเวณปุ่ม power นะครับก็ทำให้ผมสามารถปลดล็อกหน้าจอได้รวดเร็วนะฮะไม่ต้องเอื้อมไม่ต้องง้างนะฮะช่วงนี้ใส่แมสกันเยอะนะฮะปลดล็อกแบบ Finger Scan เนี่ยจะสะดวกกว่านะครับใครสนใจเนี่ยก็มีวางขายแล้วนะฮะวันนี้นะฮะ Vivo Brand Shop นะครับร้านมือถือที่ร่วมรายการนะครับร้านทั่วไปก็มีหมดนะฮะหรือจะเป็นช่องทางออนไลน์นะฮะก็มีเช่นกันรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนี้นะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใดจาก vivo ครับคลิปนี้ผมพาจากที่มารีวิวลาไปก่อนฝาก subscribe กันด้วยสวัสดีครับ